สวัสดีครับ นี่คือรายการแบบวุดวุดพอดแคสต์ครับ ในคลิปนี้ครับเราก็จะมาพูดคุยเล่าเรื่องของภาพยนตร์หลานม่า ภาพยนตร์ไทยแนวแฟมิลี่ดราม่าของ GDH ครับ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ทุกคนเนี่ยกำลังพูดถึง แล้วก็จับตามองอยู่ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับอะไรนั้นครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะนำมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังครับ ถ้าพร้อมแล้วครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราครับ ถ้าพร้อมนะครับ ไปรับชมเรื่องราวภาพยนตร์ไทยแนวแฟมิลี่ดราม่าหลานม่า ไปรับชมกันครับ จะว่าไปแล้วเรื่องราวของครอบครัวไทยเชื้อสายจีนนั้นดูจะมีเส้นเรื่องให้สำรวจมากมายมหาศาล นับตั้งแต่การไล่ลำดับขั้นของสมาชิกภายในบ้าน ธรรมเนียม สถานะความเป็นหญิงชายและเงื่อนไขต่างๆ ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเส้นเรื่องเหล่านี้ดูจะเป็น หนึ่งในเรื่องราวที่ครอบครัวไทยส่วนใหญ่จะเข้าใจ คุ้นเคย และกับอีกหลายกรณีก็อาจ กำซาบ มาทั้งชีวิต ทว่าหลานม่า 2024 ก็เลือกจะเล่าประเด็นที่กว้างและครอบคลุมกว่านั้น อย่างการดิ้นรนของคนหนุ่มสาวในสังคมผู้สูงอายุผ่านครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีนที่ประเด็นลำดับขั้นต่างๆของสมาชิกในบ้าน ถูกขับเน้นให้หนักหน่วงและรุนแรงกว่าที่เป็นภายใต้ระบบสังคมซึ่งทอดทิ้งผู้คนเช่นนี้ เรื่องย่อหลานม่า ภาพยนตร์ไทยแนวแฟมิลี่ดราม่า GDH ภาพยนตร์ไทยแนวครอบครัวดราม่าจากค่าย GDH มีแรงบันดาลใจจากเรื่องจริงที่มีทุกครอบครัว ภาพยนตร์บันทึกช่วงเวลามีค่าของสิ่งที่เรียกว่าครอบครัว ผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของบิวกิ้น พุฒิพงศ์ เรื่องย่อหลานม่า เอ็ม ตัดสินใจดรอปเรียนตอนปี 4 เพื่อมาเอาดีทางการแคสเกม แต่ทำยังไงก็ไม่รุ่ง เอ็มเลยคิดว่าจะรวยด้วยการทำงานสบายๆ แบบมุ้ย ลูกพี่ลูกน้อง ที่รับหน้าที่ดูแลอากงที่ป่วยระยะสุดท้าย จนกลายเป็นทายาทเพียงคนเดียวที่ได้รับมรดกเป็นบ้านราคากว่า 10 ล้าน เส้นทางเศรษฐีอยู่ตรงหน้า เอ็มจึงอาสาไปดูแลอาม่า ที่ตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง และน่าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกินปี โดยหวังว่าจะได้รับมรดกหลักล้านเช่นกัน เมื่อหลานกับอาม่าที่อายุห่างกันกว่า 50 ปีต้องมาอยู่รวมกัน การต่อปากต่อคำจึงเกิดขึ้นในทุกโมเมนต์ แต่กลับเป็นช่วงเวลาที่ให้อาม่าลืมเหงาจากการเฝ้ารอลูกชายคนโตกู่เคียง ลูกสาวคนกลางอย่างแม่ของเอ็ม และลูกชายคนเล็กอย่างกูซย ที่จะมาพร้อมหน้าพร้อมตาตามเทศกาลต่างๆเท่านั้น สถานะระหว่างเอ็มกับอาม่าหาใช่สถานะที่เกิดขึ้นแค่ในครอบครัวลูกหลานชาวไทยเชื้อสายจีนอย่างเดียว แต่คือสถานะของคนหนุ่มสาวที่ต้องใช้ชีวิตและวางอนาคตของตัวเองไว้ในสังคมผู้สูงอายุ ดังนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเอ็มกับอาม่าจึงเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวใดในไทยก็ได้ เพราะรัฐแทบไม่มีระบบรองรับชีวิตผู้สูงอายุที่หลังจาก ทำงานอย่างแข็งขัน และเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญของระบบเศรษฐกิจในสังคมมาทั้งชีวิต สังคมที่ปราศจากระบบรองรับก็อำมหิตมากพอจะปล่อยให้ผู้คนเหล่านี้ที่ชราภาพแล้วต้องเผชิญชะตากรรมตามมีตามเกิด ครอบครัวที่มีทุนทรัพย์ อาจว่าจ้างพยาบาลหรือคนนอก ให้มาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ถึงที่สุดแล้ว หลานม่าไม่เพียงแต่ฉายให้เห็นความสัมพันธ์และลำดับขั้นในครอบครัวชาวไทยเชื้อสายจีนเท่านั้น ก็คงมีคนรุ่นใหม่อีกไม่น้อยที่ต้องมีสถานะคล้ายๆเอ็มหรือมุ้ย ที่ต้องใช้เวลาอันเป็นต้นทุน ไม่กี่อย่างของชีวิตไปกับการดูแลคนแก่ในบ้าน ซ้ำร้าย บางคนก็อาจไม่ได้เจอคนแก่ที่เป็นมิตรอย่างอาม่าในเรื่อง แต่เป็นคนแก่ที่อาจสร้างบาดแผลขึ้นมาบนความสัมพันธ์ ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ และในวันที่สังคมไทยก้าวไปสู่การเป็นสังคมไทยก้าวไปสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวแล้วเช่นนี้ อันแสนเศร้าที่ว่าก็ดูไม่ใช่สิ่งที่ไกลเกินจริงนัก และทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของแบบวุดวุดพอดแคสต์ในคลิปนี้ครับ ซึ่งเราก็ได้พูดคุยในเรื่องย่อของหลานม่า ภาพยนตร์ไทยแนว Family Drama ครับ ก็ในคลิปนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์สนุก .com นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ครับที่ สำหรับข้อมูลและก็ภาพประกอบในคลิปรายการในคลิปนี้ครับ ก็ขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่รับชมคลิปรายการคลิปนี้มาตั้งแต่ต้นจนจบรายการครับ ก็ฝากช่องสถานีแบบวุดวุดครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ